สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวการทำลาบูบูค่ะ อ่ะ มีอุปกรณ์เจ็ดอย่างค่ะทุกคน อย่างที่หนึ่งกระดาษ อย่างที่สองกรรไกรค่ะทุกคน อย่างที่สามกาวสองหน้า อย่างที่สี่ปากเอ้ยอย่างที่สี่สี อย่างที่ห้าปากกาและดินสอ อย่างที่หกนุ่นค่ะ อย่างที่เจ็ดไม้บรรทัด ค่ะ อ่ะ มาทำเลยกันเลย เตรียมวิธีแล้ว มาดูวิธีการทำเลย ตอนทำเสร็จก็จะเป็น แบบนี้กันนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เราวาดวงกลมค่ะทุกคน ถ้าทำเสร็จนะคะทุกคน ถ้าทำเสร็จมันก็จะเป็นแบบ นี้ค่ะทุกคน อันนี้สีเขียวอันนี้สีชมพูค่ะทุกคน มาดูวิธีทำกันต่อกันเลยนะคะ อ่ะ เราก็ จะมีร่าง ค่ะทุกคน อ่ะมาวิธีดูวาดกันนะ หลังจากนั้นให้เรา จบเพลงจบแล้วเนาะ อ่ะ อืม ต่อไป อ่ะค่ะทุกคน ในนี้มีอะไรขอดูหน่อย ไปดูตาต่อไปกันเลย